สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ก็ที่ผ่านมาคุณแม่ก็เป็นโควิดค่ะทุกคนเป็นทั้งบ้านเลย แต่ว่าตอนนี้หายดีแล้วนะ ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับพุงที่แบบใหญ่มาก ตอนนี้ก็อายุครรภ์7 เดือนแล้วนะคะ ทุกคน7 เดือนเต็มแล้วนะคะ อีกไม่กี่เดือนก็ได้เจอน้องแล้วนะ วันนี้ก็มาเฝ้าสวนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเฟิร์นก็เปิดสวนอยู่นะ ทุกคนมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ ที่หน้าสวนของเราค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมน้องๆที่ดอกบานแฉ่งในตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าแดดร้อนระอุมากๆนะคะ แต่เดี๋ยวเฟิร์นต้องไปเดินเช็คเด็กๆอยู่แล้ว เพราะว่าต้องดูสภาพรวมของสวนนิดนึงนะคะ ก็ถือโอกาสพาเพื่อนๆไปดูน้องๆ ดอกบานแฉ่งในสวนของเรากันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยทุกคน วันนี้มีอะไรมาส่งค่ะ นี่เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่นะคะ อันนี้เป็นของชิ้นแรกเลยนะที่เฟิร์นสั่งให้ลูกนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ อันนี้เป็นอย่างแรกที่สั่งมานะคะ ทุกคน จะเป็นอะไรลองมาดูกันเลยไหม ว้าว ตื่นเต้นมาก น้องเป็นชุด baby นั่นเองนะคะ ทุกคนน่ารักมากเลยอะ่ะ ดูสิแพ็คดีมากนะคะ ขออนุญาตแกะเลยนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากๆ ทุกคนขออนุญาตอวดทีละตัวนะคะ เพราะว่าแบบน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบหมีคลุมเท้านะคะ เฟิร์นก็สั่งคือไม่รู้จะสั่งไซส์อะไรดีเราก็เลยเอาแบบ0+3มาแล้วก็3+6มานะคะ ก็คือ3 เดือน6 เดือนอะไรนี่แหละ เราก็เน้นซื้อใหญ่ๆไว้ก่อนเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักจริง ชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะ น้องกระตุย ปีหน้าก็จะเป็นปีกระต่ายพอดีนะคะ น้องก็เกิดปีกระต่าย นี่สีชมพูคือแม่ก็เป็นคนเยอะนะคะ น้องอาจจะต้องเยอะๆหน่อยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้เขาจะเป็นลูกพ่อหรือเปล่า เพราะพ่อเขาเป็นคนแบบเถื่อนๆนะทุกคนดูสิ อันนี้เป็นชุดหมีแบบปิดเท้านะคะ เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะ เผื่อใครอยากจะแบบไปตามเนาะ น่ารักมาก แล้วก็ผ้าดีด้วยนะ เป็นผ้าคอตตอนยืดๆนะคะ สุดท้ายค่ะทุกคน คือเดี๋ยวจะมีมาอีกเยอะเลยแหละ เพราะว่าเฟิร์นเริ่มทยอยสั่งไป ค่อนข้างเยอะมากแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไว้จะมา unbox ให้ดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้ไปดูน้องๆแคคตัสกันก่อนดีกว่าค่ะ
เดินเข้ามาในโรงเรือนก็เจอน้องแมมบานต้อนรับเลยค่ะ วันนี้เด็กๆบานแฉ่งเลยสดใสมากๆ นี้ก็จะเป็นฤดูกาลของน้องขนนกขาวนะคะ เป็นเจ้าแมมฮุยตอนนี้ดอกบานแฉ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย ใครสนใจอยากได้ก็ทักมาหาเฟิร์นได้นะคะ ขายดีก็น้องโลโฟเลยค่ะ น่ารักไม่แผ่วเลย ส่วนน้องเอสโซตอนนี้ก็ดอกบานแฉ่งเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาบ่ายๆเย็นๆแล้วค่ะ นี้อีกตัวที่พลาดไม่ได้ก็คือแมมขนนกเหลืองนะคะ เฟิร์นมีทั้งหัวเดี่ยวแล้วก็ฟอร์มกอเลย มีสีดอกหลายสีมากๆค่ะ นกขาวค่ะ ดอกชมพูบานแฉ่งเลย แต่ละต้นคือแบบน่ารักกลมบล็อกขนขาวมากๆนะคะ อันนี้ก็มีแบ่งเหมือนกันนะ ใครอยากได้กอไหนก็แคปจอมาสั่งได้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าฤดูกาลนี้พลาดไม่ได้ที่ต้องมีน้องขนนกขาวติดบ้านนะคะ อีกโซนหนึ่งที่ดอกเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าน้องขนนกเหลืองฟอร์มกอที่เราปาดกอไว้ตอนนี้ดอกบานแฉ่งเลยค่ะ น่ารักนะเริ่มต้นแค่150เท่านั้นเอง อายุเยอะมากแล้วนะคะ ทุกคนปาดมานี้ก็หลายปีแล้วค่ะ มีน้องแมมอีกเยอะเลยนะ ทั้งเจ้าแมมกิเซเล่ น้องแมมคามิเน่ หรือว่าแมมซับดักต้าก็มีค่ะ จัดไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปได้นะคะ มีความน่ารักแบ๊วๆทั้งนั้นเลยแน่นสวนไปหมดเลยค่ะทุกคน ขายดีมากๆ หัวกลมๆแบบนี้ราคาไม่แรงนะคะ เริ่มต้นก็ 25 บาทเท่านั้นเอง จุกก็มีแบ่งนะคะ ราคาหลักสิบเท่านั้น ลูกกอล์ฟก็กำลังบานเลยนะช่วงนี้ คือน้องแมมเราอ้ายค่ะ ดอกชมพูบานแฉ่งเลยค่ะ มีตัวเราอ้ายลูกเจี๊ยบด้วยนะคะ ขนเขาจะแบบยาวๆฟูๆสีเหลืองๆแบบนี้เลย ติดฝักค่ะ ช่วงนี้เป็นโควิดกันก็เลยไม่มีใครมาเก็บให้เลย ชอบเดินเล่นช่วงบ่ายๆแบบนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆบานเยอะมากๆ ทุกคนก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ที่สวนไทรทองปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆมาขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะชมกันตลอดเลยนะคะ อาจจะห่างหายไปบ้างนะช่วงนี้เพราะว่าเวลานั่งตัดต่อก็แบบปวดหลัง นั่งนานก็ปวดหลังหน่วงท้องอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนคุณหมอก็เลยแนะนำให้นอนมากกว่านะคะ คลิปอาจจะออกช้าๆหน่อยเนาะก็คิดถึงทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ